คลิปนี้จะแนะนำและสอนการใช้งานเครื่องมือ เอ ไอ สำหรับสร้างเว็บไซต์ ที่จะช่วยให้ผู้ใช้งานสร้างเว็บไซต์ได้เองแบบง่ายๆ เหมือนมีมืออาชีพมาช่วยทำงาน เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ที่ผ่านมาการสร้างเว็บไซต์มักจะเป็นนักพัฒนาหรือนักออกแบบเว็บไซต์เป็นผู้สร้าง ซึ่งคนเหล่านี้มีความรู้เรื่องการเขียนโค้ดและฟีเจอร์การใช้งาน เข้าใจภาษาด้านคอมพิวเตอร์ เช่น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript และเฟรมเวิร์กต่างๆ ทำให้เว็บไซต์มีชีวิตชีวา น่าใช้งาน แต่การสร้างเว็บไซต์ด้วยมืออาชีพก็ต้องแลกมาด้วยระยะเวลาในการพัฒนา และมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆ แต่ปัจจุบันด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ทำให้ เอ ไอ เข้าใจการเขียนโค้ด พัฒนาและออกแบบเว็บไซต์ให้สวยงามตามความต้องการได้ โดยที่ผู้ใช้งานก็สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ด้วยตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องเข้าใจ coding ภาษาทางคอมพิวเตอร์ เพียงแค่บอกความต้องการเพื่อสร้างเว็บไซต์ และใช้ความคิดสร้างสรรค์เท่านั้น ก็สามารถสร้างเว็บไซต์ได้อย่างไม่ยากอีกต่อไป เครื่องมือสร้างเว็บไซต์ด้วย เอ ไอ ในปัจจุบันมีให้เลือกอย่างหลากหลาย แต่ละแพลตฟอร์มมีฟีเจอร์ช่วยเหลือการออกแบบ และค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกัน ผู้ใช้งานจำเป็นจะต้องพิจารณาคุณสมบัติของเว็บไซต์ให้ตรงกับความต้องการ เมื่อลองเปรียบเทียบเครื่องมือสร้างเว็บไซต์จาก สี่ แพลตฟอร์มคือ Jimdo Durable Appy Pie และ TenWeb โดยเปรียบเทียบรายละเอียดสำคัญได้แก่ ฟีเจอร์การใช้งาน และราคา ด้านฟีเจอร์การใช้งาน Durable มีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย มี เอ ไอ ช่วยในการออกแบบ เพียงแค่ใส่รายละเอียดของธุรกิจ เอ ไอ ก็จะออกแบบหน้าเว็บไซต์ทั้งหมดมาให้ ซึ่งสามารถนำหน้าเว็บไซต์ที่ได้นี้มาแก้ไขเพิ่มเติม หรือจัดวาง layout เพิ่มรายละเอียดได้ง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือเสริมที่จะช่วยให้การแก้ไขเนื้อหาบนหน้าเว็บไซต์ไม่ยากอีกต่อไป มี เอ ไอ ช่วยสร้างรูปภาพให้เข้ากับธุรกิจ ช่วยเขียนและปรับแก้ข้อความบนเว็บไซต์ที่กระชับ ตรงเป้าหมาย น่าอ่าน ด้านราคา สำหรับผู้ที่ต้องการออกแบบเว็บไซต์ด้วย เอ ไอ Durable เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าทดลองใช้ โดยตัวระบบสามารถให้ผู้ใช้งานลองใช้เว็บไซต์ได้ฟรี เก้าสิบ วัน ถ้าสมัครแพ็กเกจแล้วไม่พอใจ ทางเว็บไซต์ก็มีนโยบายคืนเงินในช่วงเวลาไม่เกิน สามสิบ วัน ด้วยราคาที่ สิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลย เมื่อเปรียบเทียบกับฟีเจอร์และเครื่องมือ เอ ไอ ที่ให้มา กับแพลตฟอร์มเจ้าอื่นๆที่มีฟีเจอร์ไม่มากนัก แต่มีราคาสูงกว่า เรามาลองดูกันว่า Durable มีความสามารถอย่างไร และใช้งานยากง่ายขนาดไหน มาเริ่มกันเลย สำหรับการสร้างเว็บไซต์นั้นง่ายมาก เพียงไปที่ durable dot co สมัครสมาชิกให้เรียบร้อย ถัดมากด Create Business ตัว เอ ไอ ก็จะประมวลผลสร้างหน้าเว็บไซต์สำเร็จรูปออกมาให้เรา จะเห็นได้ว่าเว็บไซต์สร้างเสร็จแล้ว มีฟีเจอร์ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานเพิ่มรายละเอียดบนหน้าเว็บไซต์ได้เยอะมากๆ ถ้าหากต้องการแก้ไขรายละเอียดในแต่ละ section สามารถกดที่ส่วนที่ต้องการแก้ไข และกด Edit ได้เลย ในส่วนนี้มี AI ช่วยคิดคำและช่วยสร้างรูปภาพให้ด้วย กดที่ Regenerate เพื่อดูความเปลี่ยนแปลง สำหรับการขยับหรือเพิ่ม Section ก็ทำได้ง่ายๆ เพียงกด Add Section เข้าไป ก็จะมีเทมเพลตให้เลือกใช้งานหลายแบบ จะเพิ่มเองหรือให้ AI ช่วยคิดก็ได้เช่นกัน และนี่คือหน้าตาของ Website ที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาไม่กี่นาที รองรับการเปิดเว็บทั้งบนเดสก์ท็อปและแบบ mobile จะเห็นได้ว่าเครื่องมือ AI ช่วยให้เราประหยัดเวลาได้มาก และยังสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย หากใครสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติม สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ